แปลกแต่จริง คนดวงดีดวงเฮง แก้บนโลงศพปาท่องโก๋ไอ้ไข่วัดเขากรวด พร้อมโชว์เลขประทัดชัดแจ๋ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ คนอื่นเห็นด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดเขากรวดนะคะ ไปขอโชคขอลาภไปชมบรรยากาศแก้บนที่วัดเขากรวดกันนะคะ ที่วัดแห่งนี้นะคะเพิ่งสร้างความฮือฮาไปเมื่องวดสองงวดที่แล้วนะคะ คนถูกลอตเตอรี่ หลายสิบล้านเลยนะคะ มาแก้บนมาขอโชคขอลาภ ไอ้ไข่พี่จุกแล้วก็น้องจันทิมาที่วัดเขากรวดแล้วก็เฮง ไปกันเยอะเลยนะคะ บรรยากาศที่นี่จึงเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ คนดวงดีคนดวงเฮงเขาก็มาแก้บนนะคะ คนขอได้ไหว้รับ คนขอได้ขอโดนเขาก็มาแก้บนมาทำบุญกันนะคะ โดยศาลพี่ไข่พี่จุกแล้วก็น้องจันทิมานะคะ อยู่ที่วัดเขากรวดตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ มีประชาชนจากหลายพื้นที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรแล้วก็แก้บนพี่ไข่พี่จุกแล้วก็น้องจันทิมากันอย่างคึกคักเลยนะคะ หลังจากประสบความสำเร็จได้โชคลาภถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล หลายคนนะคะ ต่างนำน้ำแดงขนมเปี๊ยะของเล่นชุดทหารชุดตำรวจแล้วก็ประทัดมาจุดถวายเพื่อเป็นการแก้บนจำนวนมากนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายอนุสรณ์นะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นชาว ราชบุรีนะคะ เขาบอกว่าเขาเคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ และก็เรื่องหน้าที่การงานนะคะ จนถึงขั้นไม่มีทางออกสิ้นหวังนะคะ มองอะไรก็มืดมนไปหมดนะคะ แต่ว่าในคืนวันหนึ่งนะคะ เขาฝันนะคะ เห็นพี่ไข่นะคะ บอกว่าจะมาช่วยนะคะ แต่ว่าให้ไปกราบไหว้ ที่วัด ซึ่งเขาตื่นขึ้นมาเขาก็พยายามหาข้อมูลพี่ไข่จากอินเทอร์เน็ตนะคะ จนมาเห็นข่าวพี่ไข่พี่จุกแล้วก็น้องจันทิมาที่วัดเขากรวดนะคะ ซึ่งมีหน้าตาเหมือนกับที่เขาฝันเห็นเลยนะคะ จึงทำให้ เขามากราบไหว้ขอพรนะคะ ให้ชีวิตดีขึ้นหมดหนี้หมดสินนะคะ แล้ว เขาบอกว่าถ้าเขาหมดหนี้หมดสินเขาจะนำโลงศพมาแก้บนจำนวนห้าโลงนะคะ พอ มา ไหว้แล้วที่วัดเขากรวดนะคะ กลับไปนะคะ เพียงสองวันเท่านั้นนะคะ อะไรอะไรทุกอย่างที่เขาเคยมีปัญหานะคะ เขาบอกว่าดีขึ้นจนทันตาเห็นเลยนะคะ ดีขึ้นจนเห็นทันตาเลยว่าอย่างนั้นนะคะ จนทุกวันนี้นะคะ เขาหมดหนี้หมดสินนะคะ แล้วยังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอีกด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เขาจึงนำโลงศพจำนวนห้าโลงนะคะ มาแก้บนนะคะ ให้วัดเขากรวดมอบให้กับใครก็ได้นะคะ ที่ไม่มีเงินซื้อโลงศพนะคะ ส่วนนางเกษณีมันทิมนะคะ อายุ สี่สิบเก้า ปี ชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ ได้นำน้ำเต้าหู้พร้อมปาท่องโก๋จำนวน หนึ่งร้อย ชุดมาถวายแก้บนพี่ไข่ พี่จุก และก็น้องจันทิมาที่วัดเขากรวดเช่นกันนะคะ เปิดเผยว่า เธอเป็นชาวอำเภอบ้านโป่งนะคะ มีอาชีพขายน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็เคยเดินทางมาที่วัดเขากรวดบ่อยครั้ง เพื่อมากราบไหว้ขอโชคขอลาภพี่จุก พี่ไข่ แล้วก็น้องจันทิมานะคะ โดยบอกว่า หากชีวิตดีขึ้นมีโชคลาภก็จะนำน้ำเต้าหู้พร้อมปาท่องโก๋มาถวายจำนวนหนึ่งร้อยชุดนะคะ แล้วก็ จุดประทัด หนึ่งพัน นัดนะคะ จนเธอบอกว่านะคะ จนวันนี้เธอมีโชคลาภนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จดังที่ขอไว้นะคะ จึงนำน้ำเต้าหู้แล้วก็ปาท่องโก๋แล้วก็นำประทัดมาจุด หนึ่งพัน นัดนะคะ ตามที่สัญญาไว้นะคะ แล้วเธอก็โชว์เลขหางประทัดที่เธอจุดด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เลขหางประทัดก็คือ หกห้าเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสี่ นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ คนขอได้ไหว้รับ คนขอได้ขอโดนเขาก็มาแก้บนนะคะ คนไม่ได้ก็ไปขอพรขอโชคขอลาภนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภ พี่ไข่ พี่จุกแล้วก็น้องจันทิมานะคะ ก็ไปได้นะคะ ที่วัดเขากรวดนะคะ อยู่ที่ตำบลเกาะพะพา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ